ปราณปริณChannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องปราณปริณChannal อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ค่ะ
บราวนี่ค่ะ
ส่วนผสมมี อันนี้กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้ดาร์กช็อกโกแลต อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟูแล้วก็เกลือ อันนี้น้ำตาลเนย แล้วก็ไข่ แล้วก็มีถาดฟอยล์ค่ะ
เราได้สูตรมาจากใครคะ
อันนี้
เดี๋ยวเราจะมาลองทำแล้วจะเหมือนอันนี้หรือเปล่านะคะ โอเค
เราไปเริ่มทำกันเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาเนยไปผสมกับดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็เอาไป อุ่นในไมโครเวฟรอให้มันอุ่นแล้วก็ รอให้มันเย็นนะคะ
ให้มันละลาย
นี่คือหน้าตาช็อกโกแลตกับเนยที่เรา เอาไปอุ่นมานะคะ ต่อไปเราจะเอาน้ำตาล ไข่ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ มาตีให้จนขาวฟูนะคะ
แล้วไงต่อ
เราก็จะเอา ช็อกโกแลตไปตีด้วยค่ะ
ผสมเฉยๆค่ะลูก โอเค
บายบายนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเทดาร์กช็อกโกแลตใส่นะคะ ใน ที่เราตีไว้นะคะ
อย่าให้ชามร่วงลงไปนะคะ มีความลุ้นกันนะคะ สองคน ถือดีๆทามค่ะ เอาเร็วกวาดค่ะ จับกะละมังไว้ด้วยค่ะ ให้เข้ากันค่ะ คนนี้ช่วยอะไรคะ
ช่วยน้อง
ช่วยอะไรคะ <laughs>
ช่วยเละค่ะ
อ้าว ปินจะทำไงคะ
เทแป้งอ่ะเต็มช้อนเลยเต็มช้อนเลยเต็มช้อนเลย
ใส่อีกหน่อยใส่อีกหน่อยค่อยๆระวังหก แล้วพี่ปันค่อยๆตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาโอเค
หก
หกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะพอก่อนปินพอก่อนอ่ะปินเอาช้อนวางก่อน ปินวางก่อนค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
แล้วเราจะไปทำอะไรกันคะ
อบใส่พิมพ์ก่อน
โอเค
เลย
นี้อันนี้บอกว่าได้1 ปอนด์พอดีถาด
ที่จับแล้ว เย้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  ปิดหัวใจแล้ว ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้เย่โอ้เย่
นู่นมีเด็กช่วยนะคะตรงนู้น
นะคะเรากำลังแต่งหน้าเค้กกันอยู่ค่ะ คนนั้นก็กินช็อกโกแลตอร่อยเลย
ขมลูก
ไม่ขมเลยหวาน
อ้าวหวานเหรอ
หวานมากด้วยแม่ลองชิมดู
อ้าวแย่แล้วอย่างนี้เราก็จะหวานเจี๊ยบสิเดี๋ยวลองลดน้ำตาลละ
<laughs>
พอยัง
พอแล้ว ปราณปริณChannal อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ